หน่อยคน มากกว่ามา
จะได้ข้างบ่ำคักแท้
แก้วเหมือนแล้ว
โอ้ย
มันเหมือนกระเทียมมันบั่มตัว
เกิดมาเฒ่าปานนั้นติ
จงมันไม่เห็นแต่ดูเรา
มีเด้อมาค่ะเพิ่นแน่เพิ่น
เกี่ยวมาห่อน้อยแท้คือ คือบ่มาหลายๆแน่
มันมีพอทำนั้น
นี่มันบ่มีผู้
เอาผู้เข้าไปแล้วก็ออกมาหรือแต่ผู้บ่ทันได้เข้าเข้าไปนำ
นั่นล่ะ
มันจะได้นั่งความผู้เดียว
ค่อยๆออกไป
ก็ได้นั่งแบบลูกงานเด้อ
อีหนูมาเมื่อใด
มาหมู่บ้านนะ
ติ
เออหัวเขามันต้องเป็นคนละ
ผู้เฒ่าก็ค่อยเข้าไป บ่ต้องฟ้าวนะ หรือว่าเฒ่าเครียดอีกซะ
ต้องว่าสาวตัว
มันก็ไปตามไม้เขานั่นล่ะจะเครียดเอา เจ้าก็ฝืน เอาผู้เข้ามาแล้วก็ออกไปเด้
เสียสั่งไปใส่เสียสั่ง
อ ผู้บ่ทันได้เข้ามาก็เข้ามามื้อนี้ หลาย แม่ญาติแม่โยมพ่อญาติพ่อโยมหลายมื้อนี้ เอาอุทิศหาผู้เพิ่นว่าชนผู้ญาตายายพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรมิตรสหาย ปรารถนาเอาเอา มามามาเข้ามา ผู้ใส่แล้วออกไปผู้บ่ทันใส่ก็เข้ามา
โอ้ยให้จับนะเด้ออย่าเบา
ยายสาว ฝันไป
มามามื้อนี้มื้อสวรรค์เปิดเพิ่นว่า
ว่า
ให้ผู้ไหว้ชนได้มารับบุญกุศลน้ำญาติ ผู้ใส่แล้วก็ออกไปไปอยู่น้ำ
อีหลาไปจั่งใด
ขันน้ำเขาคนน่ะ
อืม
น้ำอุทิศกุศลไปหาผู้เพิ่นไหว้ชน
อืมเอาวางไว้เลย
โอ้ยเนี่ยผมแน่ล่ะดอกไม้
ไม่มีแล้ว เอาตั้งใจกรวดน้ำ รับพร ส่งบุญส่งกุศลใส่เพิ่น อิคิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวัจันตุสัพพโร โคเวนัสตุมาเตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง